สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าก็กลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย 40 บวกนะคะ ถึงอายุเราจะเข้าเลข 4 แล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังสามารถกลับมาสวยกลับมาดูดีได้นะคะ เราก็ต้องหันกลับมาใส่ใจตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนนะคะ ควรจะนอนให้เพียงพอ 8 ชั่วโมงนะคะ และทางที่ดีนะคะ ถ้าจะให้ดีเลยนะคะ ก็คือควรจะนอนก่อน 5 ทุ่มนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เราหลับนะคะ ก็จะมี growth hormone นะคะ หลั่งออกมา แล้วก็เขาก็จะมาซ่อมแซมบำรุงเซลล์อะไรต่างๆของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเรานอนดึกนะคะ จนเป็นนิสัยนะคะ พวกสารต่างๆเนี่ยที่จะมาหลั่งออกมาเพื่อที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรามันก็จะไม่ทำงานนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ถูก การซ่อมแซมเซลล์เราไม่ได้ถูกการซ่อมแซมนะคะ มีแต่ความ อ่อนล้านะคะ แล้วก็เซลล์มันก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยไปเรื่อยๆเหนื่อยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ก็อย่านอนดึกด้วยค่ะ ก็ประมาณน่าจะสัก 4-5 ทุ่มก็ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ แล้วก็ควรจะนอนให้พอ 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อย่าลืมทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ อย่างพี่ชีต้านะคะ ก็ ต้องปฏิวัติตัวเองเหมือนกันค่ะ ก็เข้าเลข 4 โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ปฏิเสธเรื่องการออกกำลังกายมา เป็นระยะเวลายาวพอสมควรนะคะ ตั้งแต่ท้อง <laughs> ยาวนานมากนะคะ ก็ เกือบร่วมเกือบ10 ปีเลยนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยปฏิเสธในเรื่องของการออกกำลังกายคือ ขี้เกียจ พูดตรงๆสั้นง่ายเข้าใจง่ายนะคะ นั่นคือความขี้เกียจไม่สามารถที่จะเอาชนะตัวเองให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำแล้วเราเหนื่อย แต่เรารู้ว่าจริงๆเหนื่อยแล้วดี แต่เราก็ไม่ทำ <laughs> ถูกไหมคะ นั่นก็เช่นกันค่ะ พี่ชีต้าก็มาชวนให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่มาเข้าสู่วัยเลข4แล้ว ใกล้เลข4แล้ว หรือคุณจะเลยเลข4แล้วนะคะ อยากให้มาปฏิวัติตัวเองนะคะ ให้ตัวเองนะคะ ยังดูสวยดูดีขึ้นได้นะคะ เราสามารถสวยขึ้นได้ดูดีขึ้นได้นะคะ เชื่อนะคะ เชื่อมั่นนะคะ ว่ามันเป็นจริงตามนั้นจริงๆนะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะดูดีคือเราส่องกระจกแล้วเนี่ยถามใจตัวเองเลยนะคะ ว่าผู้หญิงในกระจกคนนี้ที่คุณกำลังเห็นเนี่ย คุณเห็นแล้วคุณคิดยังไงกับผู้หญิงที่อยู่ในกระจก คุณพอใจแล้วหรือยัง ถ้าคุณยังไม่พอใจเราลุกขึ้นมาปรับปรุงและพัฒนาไปด้วยกันค่ะ พี่ชีต้าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ ก็ต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองเช่นกัน แน่นอนค่ะว่าเราอาจจะต้องคิดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้พลัง การที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เดิมๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ยากกับทุกคนนะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าผลที่ได้รับตามมาคือมันดีจริงๆ มันยอดเยี่ยมจริงๆ <laughs> นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝาก คอมเมนต์นะคะ อยากจะพูดคุยหรือว่าคุณคิดว่าคลิปที่พี่ชีต้าเนี่ย ทำมาเนี่ยรู้สึกว่ามันดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าจริงๆพี่ชีต้าก็อยากจะมาให้กำลังใจนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้าสู่วัยเลข4นะคะ ก็ไม่อยากจะทำก็อยากจะมาทำให้ดูว่าถึงแม้ตัวเองจะเข้าเลข4แล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะกลับมาดูดีดูสวยดู อ่อนเยาว์กว่าวัยได้ ค่ะ <laughs> ลูกมาแซว <laughs> นะคะ ก็ วิธีการง่ายๆนะคะ ที่พี่ชีต้าก็ใช้มาโดยตลอด แล้วก็ถือว่าเป็น ตัว ที่พี่ชีต้า เชิญชวนเลยจริงๆ นั่นก็คือการแต่งตัวแล้วก็การแต่งหน้านะคะ ก็การแต่งตัวนะคะ ก็แต่งให้มันดูมีอะไรขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดแบบว่า สวยจนต้องแบบเหมือนเรากำลังจะไปงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องขนาดนั้น แต่ว่า ปรับให้ดูดีขึ้นสักเล็กน้อย ให้ใครเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอเค สบายหูสบายตานะคะ เราก็มาทำ แต่งตัวเรานะคะ ให้ดูดีขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเนาะ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ชีต้ายังคงใช้รองพื้นเป็นของศรีจันทร์อยู่นะคะ number 120 นะคะ ตึ๊ด เราก็กดออกมาเลยนะคะ 1 ปั๊ม เท่านี้เอง เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วเราก็มา warm ไปค่ะ วิธีการ warm นะคะ ก็คือการ tap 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 มันไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอามา ลงที่หน้า เราค่อยๆแตะไว้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆแตะไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอา ตัวฟองน้ำนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปค่ะ ง่ายไหมคะเนี่ยวิธีการลงรองพื้นคือง่ายมากๆ แล้วก็ใช้เวลาเร็วมากๆนะคะ ประมาณสัก1นาทีเท่านั้นเอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาลง highlight shading กันนะคะ ด้วยเจ้าแท่งนี้ ฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนนะคะ นั่นก็คือตัวไฮไลท์เราก็มาเพิ่มความสว่างให้กับบริเวณหน้าผากนะคะ จมูก คางนะคะ แล้วก็มาลบร่องแก้มนะ ใต้ตาค่ะ มุมปากเนาะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ เขาเรียกว่าตัว shading เราก็มาเพิ่มเงาเนาะ เพิ่มเงาอย่างเช่นตรงหน้าผากเนาะ ก็ทำให้มันดูหน้าผากเราแคบลง ตัดกรามนี้นะ ทำให้ดูหน้าเรียวขึ้น แล้วก็บริเวณดั้งจมูก แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาฟองน้ำนะคะ เกลี่ยเกลี่ยไปค่ะ ดูเหมือนว่า เงาจะดูน้อยไปสักนิดนึงนะคะ เราก็เติมเนาะ ตรงนี้ จมูกมันจะได้ดูพุ่งๆ นี่ เห็นไหมคะ หน้าก็จะดูแบบมีมิติมากขึ้นเนาะ หน้าก็จะดูเรียวขึ้น หลังจากนั้นเราก็มาทาแป้งฝุ่นกันได้เลยค่ะ นี่เราก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ ในส่วนของหัวคิ้วนะคะ พี่ชีต้าก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นสีฝุ่นนะคะ ปัดไปที่บริเวณหัวคิ้วนะคะ ปัดไปจนถึงประมาณสักกลางคิ้วได้ ทีนี้ก็มาปัดแก้มกันเลยค่ะ ในส่วนของเซตอายแชโดว์นะคะ พี่ชีต้าใช้ของ NOVO รุ่น Color Carnival Party ตัวนี้ โดยที่พี่ชีต้าจะใช้สีนี้เป็นสีที่1นะคะ 2 3 4 ค่ะ เริ่มเลย ตัวนี้นะ เข้าไปใกล้ๆกล้องนิดนึง ก็คือทาให้ทั่วทั้งเปลือกตาเลยนะคะ นะคะ แล้วก็มาเติมสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นสีสุดท้าย ทีนี้เราก็มากรีดอายไลเนอร์กัน โดยใช้เจ้าแท่งนี้นะคะ แล้วก็ เขียนใต้ตาด้วยตัวนี้ เติมสีนะคะ ใต้ตานิดนึง แล้วเราก็มาปัด มาสคาร่านะคะ เราก็ต้องบีบ แล้วก็ปล่อยก่อนนะคะ ดัดขนตาก่อน กดไปนะคะ 10 ครั้งนะ หนีบแล้วปล่อย หนีบแล้วปล่อยนะคะ 10 ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาสคาร่ามาปัดได้เลย ทีนี้เราก็มา ทาลิปสติกกันได้เลย เป็นไงบ้างคะ สวยแจ่มขึ้นไหม ดูดีขึ้นหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่า ระหว่าง ก่อนแต่งกับหลังแต่งชอบแบบไหนมากกว่ากัน ชอบลุคแบบธรรมชาติธรรมชาติไม่แต่งอะไรเลยกับแบบนี้นะคะ แต่งขึ้นมาแล้ว ชอบแบบไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ สำหรับใครที่คอมเมนต์มาถูกใจนะคะพี่ชีต้านะคะ จะมีรางวัลให้นะคะ เป็นดินสอเขียนขอบตาแท่งนี้นะคะ 1 แท่งนะคะ มูลค่า 99 บาทนะคะ คนไหนถูกใจนะคะ เดี๋ยวจะทักไป คอมเมนต์มานะคะ คนไหนที่อยากได้นะคะ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซหรือทาง YouTube นะคะ คอมเมนต์อันไหนที่ถูกใจพี่ชีต้านะคะ พี่ชีต้าจะจัดส่งให้ จะทักไปนะคะ แล้วก็จะขอที่อยู่ส่งให้ฟรีด้วย โอเค ก็ ขอบคุณนะคะที่ดูมาถึงจนจบเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกได้ค่ะ ก็อยากจะให้สวยไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าเราจะอายุเข้าเลข4แล้วนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะ ยิ่งสวยต่อค่ะ สวยต่อได้นะคะ ไปต่อได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ชีต้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ